ตลาดตลาดนัดรถไฟ ศรีนครินทร์ค่ะ จากถนนเดินเข้ามา ก็จะมีซอกเล็กๆให้เดิน ไม่เปียกไม่ร้อนค่ะ เจอก่อนเลยนะคะ กุ้งถัง ยำยำยั่วเลยนะคะ ถูกใจวัยรุ่นเลยนะคะเนี่ย ตั้งแต่ต้นซอยเลย เดินกันมายาวๆเลยนะคะ ร้านก็มีเปิดบ้างปิดบ้างนะคะ แต่รู้สึกดีนะคะ ที่ทางเขาเตรียมไว้ให้ดูน่ารักเหมาะสมค่ะ ว้าว ออกมาจากทางเดินนะคะ บรรยากาศมีที่จอดรถ มีค่าจอดรถต้องเตรียมไว้ด้วย เดี๋ยวเราตรงไปเลยนะคะ ค่าจอดรถ สี่สิบบาทนะคะ ไม่แพงไม่แพง เหมาะสม ลานจอดรถนะคะ ของตลาดนัดรถไฟนะคะ โอ้ กว้างมาก ร้านก็เยอะมากเลยค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ ทำเล็บ นะคะ สำหรับวัยรุ่น บรรยากาศนะคะ ที่จอดรถยนต์ ที่จอดมอเตอร์ไซค์ กว้างมากนะคะ นี่เป็นวันพฤหัสนะคะ เดี๋ยวถ้าศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ โอ้โห น้องๆคงมาเที่ยวกันเยอะเลย สถานที่กว้างขวางและน่าเที่ยวมาก ดูมีชีวิตชีวาดีค่ะ เดินเลี้ยวไปซอยโน้นซอยนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยวมาซอยนี้ โอ้ยดูคึกคักจังเลย นี่มากับเพื่อนนะ ขนาดว่าวันนี้คนไม่เยอะนะ หลงกันแล้วอะค่ะ ไม่รู้หายไปไหน ก็เดินชมกันไปเรื่อยๆ โห ดีดี เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ถูกเนาะ แล้วก็ดีอ่ะ โห เจ๋งมากเลย ว้าว เราเข้าใจแล้วทำไมตลาดถึงดัง ตลาดนัดรถไฟนะคะ ยิ่งเดินลึกเข้ามาจากถนนศรีนครินทร์นะคะ ยิ่งน่าเที่ยวมากเลยอะค่ะ ร้านเยอะอาหารน่ากินเสื้อผ้าสวยงาม ราคาไม่แพงค่ะ โอ้ ติมไหม ถูกใจวัยรุ่นจังเลย รู้สึกจะแบ่งเป็นโซนต่างๆนะคะ รถไฟหมูทะไหม ร้านเยอะมากเลยค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีโซนเสื้อผ้าเป็นสิบสิบซอยเลยอะค่ะ แล้วก็มาทะลุตรงนี้ เฮียต้อมหมูทะ เนื้อล้วนๆบัลลังก์ปูม้า บาบุญบาคนติดเนื้อแจ่วฮ้อน โอ้โห แสนแสบก๋วยเตี๋ยวเรือ สุดยอดค่ะ อาหารเยอะมากค่ะ เคยไปเที่ยวจอร์จนะคะ แถวเซ็นทรัล เอ่อ พระรามเก้ามั้งฮะ โอ้โห ที่นี่ใหญ่กว่าเป็นสิบเท่าอะค่ะ มากับเพื่อนนี่คือเดินหลงนะคะ ฟู้ดแคมป์ อันนี้คือเดินลึกเข้ามาจากถนนศรีนครินทร์เลยนะคะ โอ้ สุดยอดมาก เตี๋ยวเป็ดไหม อุ้ย มัวแต่ถ่ายเดินสะดุดนะคะ โห เข้าใจแล้ว กว้างมากๆนะคะ จะมาเที่ยวนี่คือเตรียมตังมากิน มาช็อปเลยนะคะ สุดยอดจริงๆ เสื้อผ้าสวยงาม ราคาไม่แพงค่ะ สุดยอด โอ้ บรรยากาศ อันนี้คือถ่ายให้ดูคร่าวๆเลยนะคะ แบบโหก็เยอะมากๆ ดูบรรยากาศนะคะ ซื้อไม่ถูกเลย เสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ คือมีทุกอย่างอะค่ะ แต่งเล็บแต่งคิ้ว มีจุดบริการแอลกอฮอล์นะคะ Beware นะคะ ระวังโดนล้วงกระเป๋า เที่ยวด้วยสนุกด้วยระมัดระวังด้วยนะคะ โอ้โห ดูลานจอดมอเตอร์ไซค์สิ มีความสุขกันมากๆนะคะ แล้วก็ระวังตัวด้วย กระเป๋าเงินนะคะ สำคัญมาก ถึงจะมีเงินไม่เยอะก็เหอะ จริงไหม เคยมีคนบอกว่าก็เอาไปได้แต่กระเป๋าอะ ถ้าล้วงกระเป๋า เอาก็คือก็กระเป๋า ก็กระเป๋าไง เสียดายต้องไปซื้อใหม่เนาะ เดินเข้าไปจนเดินออกมาแล้วนะคะ ฟ้าแลบ จนเดินออกมาแล้วนะคะ โอ้โหนี่ ดูลานจอดรถของซีคอนสิ ใหญ่โตมาก เดินเข้าไปจนเดินออกมาแล้ว ว้าว น้องๆเดิน มาเที่ยวกัน ลานจอดรถของตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ กว้างมากนะคะ ใครที่จะมารถไฟฟ้าก็มา ใครที่จะเอารถมาก็เอารถมา ที่จอดเยอะมากค่ะ สักอึกไหมคะ ช้าง ช้าง ได้ยินเสียงเพลงไหมคะ เราเดินเข้าไปจากถนนศรีนครินทร์ ตอนนี้เราเดินออกมาที่ถนนศรีนครินทร์แล้วนะคะ รู้สึกอุ่นใจค่ะ เห็นรถไฟฟ้าสีเหลือง ไม่มีตกรถนะคะ ตอนนี้เปิด ถึงเที่ยงคืน นะคะ โห ชื่นใจจัง สีเหลืองนี่สุดยอดเนาะ ตลาดนัดรถไฟ รถทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ น้องๆวัยรุ่นก็ทยอยเข้ามานะคะ เพราะว่ายิ่งดึกคนยิ่งเยอะและนี่วันธรรมดาด้วยนะ เดี๋ยวถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ โอ้สุดยอด น่าเที่ยวจังเลย โอ้โห วันนี้ยอมรับจริงๆว่าได้เข้าไปที่ตลาดนัดรถไฟครั้งแรก ประทับใจค่ะ กว้างมาก เคยไปที่จอร์จแฟร์นะคะ โอ้ย มาที่นี่ก็คิดว่าจะคล้ายๆอย่างนั้น แต่แบบใหญ่กว่ากันเป็นยี่สิบเท่าได้มั้ง เดินไม่ทั่วค่ะ โอ้ยสถานีก็สวยสวย สถานีสวนหลวงรเก้านะคะ เดี๋ยวเรากลับรถไฟฟ้าสีเหลืองนี่แหละ อุ่นใจจัง ลากันไปนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มาเที่ยวพักผ่อนนะคะ ชาร์จแบตให้ตัวเอง ชีวิตเป็นของเราใช้ซะ นะคะ แต่ก็ใช้ให้ตัวเองมีความสุขนะคะ ดูแลตัวเอง take care ตัวเองให้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ